ประตูเปิดแล้วไปสิ
กูเปิดไป
ไปดิ
ไปเลยไปเลยลูกไปเลย
ไปเลย
เปิด
ไปแม่ ไปแม่เอา
ไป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 
เฮ้ยมีมีหมามีหมาหล่อๆมาเอาเขาสวยเว้ยเนี่ยเขามานอนกับเขาสวยเนี่ยเขามานอนกับเขาสวยเนี่ยเขามานอนผู้ใดกล้ามานอนน้ำเมียกูผู้ใดกล้ามานอนน้ำเมียกูกูเฝ้าอยู่เด้ เมียจ๋า เฝ้าก่อนเมียนี่เช็คของ เฮ้ยคือรำคาญมากฮานี่แต่นอ
ประตูเปิดอยู่นะเจ้า
ไปกันได้เมียเดี๋ยวมาเด้อ จะไปหาผู้ใดเด้อหูบาวาหักแห้งนี่ เฮ้ย โอ้ย
ประตูเปิดอยู่
ไปไป ไปเที่ยวน้ำกันเฮาไปเที่ยวน้ำกันเนาะ
ประตูเปิดอยู่
ไปเร็วๆอาจิพาแลน ไอ้สวยออกเลยมึง
เอาเอาไปห้องไปห้อง
เสียงใครร้องอ่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งเสียงไปห้องเสียงใครร้องโอ้
เป็นอะไร
มึงยางไก่ลูกมึง มานี่เร็วมานี่เร็ว
ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมา
ออกมาแล้ว
มันไหวนะมันไหวนะ
ออกมาแล้ว
ออกมา ออกมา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 
เข้าไปมันก็ออกไปได้อีปึกเอ้ย มึงเอาตัวเอาไปออกมาเร็วบึ้ดจำบึ้ดก่อน
ออกมาเร็วออกมาออกมา
บึ้ดจำบึ้ด
แม่งเอ้ยเปิดประตูไว้หมากันออกมาออกมา
เฮ้ย หมาเฮีย กูลืมหมาเขาเจ้า
ไปบอกแล้วว่าออกไปเบอร์สองตัว
เออวะ
สวยออกแล้วสาดเดี๋ยวมึง
ไปแล้วอีหลี อย่าเอออัด
ออกมาทำไม
เอา
ไม่ต้องออกมา
<coughs> สามตัวเลย
เอาสวย สวย มึงออกไปยังเนี่ย
บอกกับเจ้าห่วงเมีย
แม่งนี่ออก
ไปเขาสวยกลับบ้านปะ
บอกเจ้ามันหึง
เจ้ามันเหนียง
สวยสวยเข้าบ้านสวยเข้าบ้าน
มึงแบวสวยไปเอาอันนี้ไม่กู
สวยสวย
เอาเบิด เอาเบิดซอยเลยไปบอกกับเจ้ามันขี่หึงอยู่ ไปพาพา
สวยเข้าบ้านเข้าบ้าน
พาเมียเข้าบ้านพาเมียเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้าน บอกเจ้า
มึงอย่ามึนมึงอย่าดื้อมึงอย่าดื้อ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มึงเอาอุ้มอีสวยมาแลน้ำเลย ไป เออ เออ ไปเก่งไปลงมาไปลงมากูจะพากลับดอกซัมเมียนะไปเมียที่รักกลับ ไปไปไปกลับบ้านเร็วเร็วเร็ว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
บึ้ดจะบึ้ดจะบึ้ด
สวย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 มา
สวยมาเร็ว
สวยมาสวย
อย่าอย่าลง อีขี่มึนนี่ ไปมึงเข้าบ้านไปก่อน
โอ้ยบักหน้านี่
มาเจ้ามา มา
โอ้ย
อย่าจอง จะจองทำไมอ่ะ จะจองพะนะ <laughs> จะจอง ไปเมียกูลงกูดูแลได้ดอกจำเมียผู้เดียวนี่
เมื่ออีพระอีสวยขึ้นหนักแล้ววะไป
อาจิรักเขาเข้าบ้านกันเถอะ ข้างนอกมันอันตราย ข้างนอกมันอันตรายเขาเข้าบ้านไปอยู่ทางในดีกว่า
โอ้โอ้โอ้มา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 
ข้างนอกมันอันตราย ข้างนอกมันอันตรายจะออกไปอีกได้บ่นี่ได้เป็นห่วงหูบ่เจ็บตรงไหนบ่ล่ะว่างหันน่ะเจ็บปวดตรงไหนบ่ตื้นตรงไหนบ่ เห็นผู้บ่าวรอกูอายบ่ได้เด้อ โอ้กูคือหวยหวยบักกะดีแท้เนาะ จะถ้าเป็นดีกับกูหลายปึกจะมาเคยหลายปึก อย่ามาเคยหลายปึก จะถ้าเป็นเด็ดดีหลายแต่ตอนนั้นนะ มาสนใจกูตอนนี้นะเพราะอยากได้กับไม่จังซี่อย่ามาไก่อย่ามาซุนยังว่าอยู่ เออเอออามึงไอ้หัวต่ำ <laughs> ข้าข้าแทนข้าจะยิงใส่ผู้ชายอยู่ลืมเบิ่งทั้งหน้ากูกับปึกก็นี่ ที่รักที่รักเข้าไปนอนเร็วๆพัดลมเย็นๆเร็วๆเปิดพัดลมมาให้ละนอนลงเลยที่รักนอนลงเลยเร็วๆเร็วๆโอ้เจ็บปวดหมองไหนบ่เดี๋ยวสิเบิ่งให้เด้อ เอ้ยเย็นแต่ว่า อืม เรียนไปเบียดกับเมื่อย นั่งอยู่นี่เลยบ่ต้องไปใส่เลย อยู่น้ำกันนี่ล่ะเดี๋ยวเฝ้าไว้เอง นอกใจกูตี มาหานอกใจเด้ หัวต่ำ ลงมาเดี๋ยวนี้
มึงเสียวไผ
โอ้ลืมลืมลืมท่านไหนไงอยู่ เอา
บ่ได้
ไม่ ไม่ให้ไงกันเด้อเดี๋ยวเมียสอง
อย่าเด้อมึงอย่าเด้อ ความหลากหวานชื่นนี่หลีวะ
ตอนนี้บันบ่ไหวละแบงกูบ่ไหวละแบงกูบ่ไหวละแบง
มันขอมันสัมผัสขับเป็นคนก็สิขออีตะจก ตะจกแน่สวยตะจกแน่สวย
หักเวยหักแห้งบ่รู้จะจังไหนหักแห้งได้ยินบ่ว่าอ้ายหักแห้ง หักแห้งเฮ้ยขอดมแหน่ มาขู่อ้ายดิ กูรอบะแบง